ทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่งาน CEO Workshop ค่ะ IR as a Value-Creation Strategy นะคะซึ่งในช่วงแรกนะคะทางพี่ช้างแล้วก็พี่กุ้งได้พูดไปแล้วว่างานด้าน IR มีความสำคัญอย่างไร แล้วก็จะนำไปซึ่งการเติบโตของกิจการได้อย่างไรนะคะโดยอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ IR ที่ดีเนี่ยมีในเรื่องของ เอ็ม แอนด์ เอ หรือการควบรวมกิจการเนี่ยก็จะเป็น True อันนึงที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตได้นะคะดังนั้นเลยจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานสัมมนาอีกหนึ่งสัมมนาที่อยากจะให้ผู้บริหารทุกท่านที่กำลังจะเตรียมตัวเข้าตลาดเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมนะคะชื่องานว่า เอ็ม แอนด์ เอ กลยุทธ์ต่อยอดเศรษฐกิจธุรกิจไทยค่ะซึ่งจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะซึ่งภายในงานเนี่ยจะมี ผู้บริหารหลายๆท่านมาร่วมให้ความรู้หรือมุมมองในการเติบโตให้กับธุรกิจด้วยการควบรวมกิจการค่ะอย่างเช่นคุณบรรยงจากเกียรตินาคินนะคะคุณหมูวรวุฒิจาก โอ เอฟ เอ็ม นะคะคุณกุลเชษฐ์จาก เอส CG แล้วก็ศาสตราจารย์พิเศษกิติพงศ์อุรพีพัฒนาพงศ์จาก Baker and McKenzie ซึ่งทุกท่านนะคะถ้าเกิดสนใจว่าตัวเครื่องมือในการควบรวมกิจการจะทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างไรเนี่ยถ้าสนใจนะคะสามารถโทรไปสำรองที่นั่งได้นะคะขออนุญาตให้เบอร์โทรไปนะคะเบอร์ ศูนย์ สอง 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 เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด นะคะอีกครั้งนะคะ ศูนย์ สอง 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 เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด ค่ะจะได้รู้ว่าวิธีการควบรวมกิจการแล้วสามารถที่จะต่อยอดธุรกิจให้เติบโตได้อย่างไรนะคะเรียนเชิญทุกคนนะคะขออนุญาตกลับเข้ามาสู่ของงานเราค่ะซึ่งในเรื่องของงานทางด้าน IR นะคะเมื่อช่วงเช้าพี่ช้างและพี่กุ้งนะคะได้เรียนเชิญไว้ว่าหลังจากที่ทุกท่านเนี่ยนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยสิ่งหนึ่งคืองานด้านนักลงทุนสัมพันธ์เนี่ยมีความสำคัญเพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่ได้เรียนแนะนำทางด้านคุณศรีนาถว่าเรามีหน่วยงานในเรื่องของการพัฒนางานด้านนักลงทุนสัมพันธ์โดยเฉพาะซึ่งเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของงานใน IR เองเนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรอีกมากมายที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถต่อยอดความรู้และทำทำงานทางด้าน IR ได้ประสบความสำเร็จนะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีอีกอีกหน่วยงานหนึ่งค่ะที่เป็นที่ปรึกษานะคะที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องของงานด้าน IR โดยเฉพาะนะคะเพื่อไม่การเสียเวลาขอขอเรียนเชิญ ปรบมือให้กับดรสฤษดิ์โชคชัยนิรันดร์นะคะท่านเป็นกรรมการบริหารบริษัท PYI Consulting จำกัดค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับก่อนก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางตลาดหลักทรัพย์มากนะครับที่ ให้ผมมา เป็นวิทยากรในวันนี้นะครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับว่ามีท่านผู้บริหารจากหลายบริษัทนะครับที่ list แล้วหรือกำลังจะ list เนี่ย ได้นะมามาฟังผมพูดนะครับแล้วก็รู้สึกจริงๆแล้วลำบากใจพอสมควรนะครับที่ ต้องมาพูดตามพี่ช้างนะครับพี่ช้างก็เมื่อเช้านี้พูดได้น่าสนใจมากแล้วก็ได้ให้ความรู้ไปหลากหลายนะครับแล้วก็ต้องมีพี่วิวันนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านการลงทุน จริงๆแล้วเนี่ย ท่านอาจจะรู้เยอะกว่าผมซะด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ก็ก็มาพูดกับหลาย ๆ ท่าน ซึ่งอาจจะมีความรู้หลาย ๆ ท่านอาจจะลงทุนนะครับ ผมไม่ได้ใช้คำว่าเล่นหุ้นนะครับ ผมใช้คำว่าลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ อาจจะมีความเชี่ยวชาญมากกว่าผมซะด้วยซ้ำนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยวันนี้ก็อยากจะมาแชร์องค์ความรู้นะครับ แชร์ประสบการณ์ที่ เราได้เคยทำให้กับตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวด้วยละกันนะครับ ว่าทำไมเนี่ยบริษัท หลาย ๆ บริษัทนะครับ ไม่ว่าทั้งกำลังจะ list หรือ list แล้วเนี่ยจะต้องมีการสื่อสารที่ดีนะครับ ก็ขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยผมเนี่ยเคยทำเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการลงทุนมาพอสมควรนะครับส่วนตัวเองช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงทุนแล้ว เพราะว่าทำให้กับตลาดหลักทรัพย์ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเผื่อมี conflict of interest นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ลงทุนในกองทุนนะครับ แต่ตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณเก้าปลายประมาณ เก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับ ผมก็เคยทำงานให้กับบริษัท Merrill Lynch นะครับที่นิวยอร์กทำเกี่ยวกับเป็นนักวิเคราะห์นักลงทุนทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ แล้วก็ทางด้าน พวก equity research นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากจบโทนะครับ ก็ ทำเกี่ยวกับบริษัท private equity อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ สองสาม ปีด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะมาเปิดบริษัทที่ปรึกษาของตัวเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบริษัท พี วาย ไอ เนี่ยก็จริงๆแล้วพวกผมเนี่ยหน้าที่ผมก็คือช่วยคิดกลยุทธ์นะครับในการที่จะสร้างมูลค่าให้กับผู้ถือหุ้น ในการที่จะสร้าง wealth ให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ ซึ่งก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะบริษัทจะต้องพัฒนาอย่างไรนะครับ ทางด้านการเงินท่านจะต้องมี capital structure แบบไหนที่เหมาะสมนะครับ ท่านอาจจะสงสัยอ้าวแล้วอยู่ดีๆทำไมผมต้องมาพูดเรื่อง IR ให้ท่านฟังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ผมทำกลยุทธ์ให้กับหลายๆ บริษัทเสร็จนะครับ มันมีประเด็นปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งนะครับ คือว่าเอ่อทำไมมูลค่าบริษัทของเขาเนี่ยไม่ได้สะท้อนความเป็นจริง นะไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงนะท่านจะทำอะไรดีก็หลายๆ อย่างก็แล้วแต่มันมีปัญหาอยู่อย่างนึงว่าหลายๆ บริษัทในประเทศไทย หลายๆ ผู้บริหารในประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถสื่อสาร ว่าตัวเองทำอะไรได้ นะครับหลายบริษัทเนี่ยมีมูลค่าที่ดีมากๆนะครับ แต่ทำไมเขาไม่สามารถสื่อสารให้กับผู้นักลงทุนได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเช้านี้เราพูดถึงถึงซิงเกอร์จริงๆแล้วผมผมขออนุญาตเดินไปเดินมาแล้วก็ได้ยินใช่ไหมครับ นะครับ เดินไปเดินมาด้วย แล้วก็พยายามเล่าเคสให้ฟังแล้วกัน อย่างเช่น เมื่อเช้านี้เราพูดถึงซิงเกอร์นะครับซิงเกอร์เนี่ยจริงๆแล้วตอนแรกๆพี่ช้างก็พูดไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมผมก็เข้าไปช่วยบริษัทซิงเกอร์อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ตอนช่วงที่ทำกับตลาดหลักทรัพย์นะครับ วันแรกที่เข้าไปเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสามบาทกว่านะครับ ครั้งแรกที่เดินเข้าไปเลยผมก็บอกคุณบุญยงว่าวิผมรู้จักบริษัทซิงเกอร์ดีมากเลย เพราะบ้านผมเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยแม่ผมเนี่ยเป็นบริษัท เย็บเสื้อผ้า บ้านผมเป็นบริษัทเย็บเสื้อผ้าซิงเกอร์คือบริษัททำจักรเย็บจักรเย็บผ้าผมเข้าไปโอ้โหต้องมีจักรเย็บผ้าแน่ๆเลย แต่วันแรกพอเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมเห็นคือตู้เย็น สิ่งที่ผมเห็นคืออะไรทีวียี่ห้อซิงเกอร์ท่านเคยเห็นทีวียี่ห้อซิงเกอร์ไหมครับ ท่านอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่าคุณบุญยงชอบพูดเองว่า บริษัทเขาเนี่ยนักลงทุนเป็นคนมีเงินแต่ขายของให้กับ ขายของให้กับคนรากหญ้านะครับคนอย่างเราอาจจะไม่เคยเห็น ทีวียี่ห้อซิงเกอร์ตู้เย็นยี่ห้อซิงเกอร์ผมไม่แน่ใจนะมีครั้งหนึ่งอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อซิงเกอร์ก็ได้นะครับแต่วันที่เราเข้าไปเนี่ยเราถามถามคุณบุญยงเอ๊ะซิงเกอร์คืออะไร ซิงเกอร์คืออะไรท่านลองคิดดูท่านลองคิดว่าท่านต้องเป็นนักลงทุนท่านจะต้องเป็นเจ้าของซิงเกอร์ ซิงเกอร์คืออะไร แทบจะไม่มีคนตอบได้ตอนนั้นผมเข้าไปผมนึกว่าซิงเกอร์เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นผู้ผลิต คุณบุญยงบอกไม่ใช่ เป็นบริษัท อะไรก็แล้วแต่ซึ่งวันนั้นเนี่ยซิงเกอร์มีสาม business unit ด้วยกันคือหนึ่งขายของ สองมี finance เพราะเขามี leasing สามมี service เพื่อเขาให้บริการแล้วตกลงผมก็เลยถามคุณบุญยงคำว่าตกลงคุณอธิบายให้ผมฟังหน่อยนะซิงเกอร์คือใครผมไม่เข้าใจผมลงทุนในบริษัทนี้ไม่ได้เพราะผมไม่สามารถเข้าใจบริษัทนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยตอนที่ไปช่วยซิงเกอร์รอบแรกๆก็คือว่าเราก็ไปคุยกับนักวิเคราะห์นักลงทุนหลายๆคน นะครับนักวิเคราะห์นักลงทุนก็บอกว่าเขาไม่เข้าใจว่าซิงเกอร์คืออะไร เวลาจะไปคุยกับนักวิเคราะห์บริษัทซิงเกอร์ผมก็ต้องไปคุยกับสามเจ้าด้วยกันเจ้าหนึ่งก็คือเป็นนักวิเคราะห์ทางการเงิน เจ้าหนึ่งผมก็ต้องไปคุยกับพวก บริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่า retail อีก sector หนึ่งซึ่งมันคนละ sector เขาไม่รู้ว่าเขาคือใครนะครับแต่เราคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยจริงๆแล้ว ซิงเกอร์มีมีช่วงหนึ่งที่ผมนั่ง discuss กับคุณบุญยงแล้วมันมีคำพูดคำหนึ่งออกมาจริงๆแล้วจุดแข็งของซิงเกอร์เนี่ยเขามีเขาเรียก distribution channel เขาขายเกือบเหมือนขายตรงนะครับแต่คือเขามีคน distribution channel อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย คน นะครับขายอะไรก็ได้สากกระเบือยันเรือรบขายอะไรก็ได้นะครับตอนนั้นเข้าไปครั้งแรกเนี่ยครั้งที่สองคุณบุญยงบอกว่าเนี่ยมีมีคนหนึ่งที่เขาผลิตไอ้เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ที่ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวอะครับ ที่ไม่มีใส่ตะกั่วเขาบอกว่า อยากจะให้ซิงเกอร์ช่วยขายเพราะว่าซิงเกอร์เนี่ยมีคนขายอยู่เยอะมากซิงเกอร์ตอนนี้แม้กระทั่งขายปั๊มน้ำมันนะครับ ถ้าท่านไปดูของต่างประเทศมันเอ่อต่างจังหวัดเนี่ยซิงเกอร์จะมีไอ้หัวปั๊มเนี่ยเยอะกว่าปตทอีก ขายแม้กระทั่งที่เติมเงินขายทั้งตู้เย็นขายทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบจริงๆนะครับแล้วเก่งจริงๆนะครับวันนั้นเราก็คุยกันจริงๆแล้วซิงเกอร์จุดหนึ่งที่แข็งจริงคือเขาเขามี distribution ที่ดีผมก็เลยบอกเอ๊ะคุณบุญยงทำไมคุณไม่คิดว่าจริงๆแล้วคุณเป็น moving retail ล่ะ คุณต่างอะไรกับ Big C คุณต่างอะไรจาก Central สมมุตินะครับหรือต่างอะไรกับ Tesco คุณขายได้ทุกอย่างคุณขายแม้กระทั่งเอ่อเขาเรียกว่าไอ้ insurance ก็ยังขายอ่ะ คุณขายได้ทุกอย่างจริงๆนะครับ เพราะจริงเขาเนี่ยหน้าตาเขาเหมือน retail นะครับ แล้วผมก็ยังบอกว่าจริงๆแล้วถ้าคุณอยู่ใน sector retail เนี่ยมันน่าที่จะดีนะ พี อี retail on average เท่าไหร่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยสามสิบเท่า พี อี ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เท่า แต่ถ้าคุณอยู่ sector ธรรมดาคุณอาจจะได้ สี่สิบห้า เท่า คุณพยายาม position ตัวเองได้ไหม ให้คุณเป็นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญตอนนั้นที่เราเจอหลาย ๆ บริษัทที่ที่ผมไปทำก็คือว่า คุณทำดี fundamental ดี แต่คุณไม่สามารถสื่อสารให้กับคนอื่นได้ว่า คุณคือใครนะครับ แล้วทำไมผมต้องลงทุนในบริษัทคุณ อันนี้ท่านลองไปนั่งคิดนะ หลาย ๆ บริษัทที่กำลังจะ list หรือ list แล้วก็ตาม แม้กระทั่งหลาย ๆ บริษัทที่ list แล้วเนี่ยยังบอกไม่ได้ว่าคุณคือใคร แล้วทำไมผมต้องลงทุนในบริษัทคุณนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมมีเวลาค่อนข้างเยอะ ผมค่อย ๆ ไปคร่าวๆ ไปช้าๆแล้วกันนะครับ แต่คือจริงๆแล้วผมอยากจะถ้าท่านมีคำถามอะไรยกมือถามผมได้นะครับ ผมอาจจะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องเมื่อเช้านี้เติมเติมให้เต็มนิดนึงคือเกี่ยวกับเรื่อง investor relation ว่าคืออะไรนะครับ เสร็จปุ๊บผมจะไปพูดเกี่ยวกับเรื่อง case study ของต่างประเทศนะครับ ว่าต่างประเทศที่เขาทำดีๆเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างของ Harvard Business School case นะครับว่าที่เขาเคยได้รางวัลเอ่อ I R Award ตอนปี สองพันห้า ของต่างประเทศเขาทำอะไรนะครับ มันอาจจะดูเยอะมากเต็มไปหมด แต่เราอาจจะเลือกเรื่องดีๆของเขามาใช้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอดีไม่มีในนี้ แต่แต่เมื่อเช้านี้พอดีได้พอพอดีได้ได้ยินพี่ช้างพูด ก็เดี๋ยวจะเอามาดูว่านักวิเคราะห์นักลงทุนเนี่ยเขาคิดอะไรเหรอเขาทำไมเขาต้องต้องลงทุนในของเรา เขามีข้อจำกัดอะไรทำไมเขาถึงลงทุนในบริษัทเราไม่ได้นะครับ หลาย ๆ บริษัทที่มี liquidity ต่ำเล็กเกินไป บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่มีนักวิเคราะห์มาสนใจเรา เขามีข้อจำกัดอะไรอยู่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตอนสุดท้ายก็คงไปพูดถึงว่า แล้วเราจะพัฒนา investor relation ของเราได้อย่างไรนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าใครมีคำถามเนี่ยผมก็ยินดีนะครับอ่ะส่วนหนึ่งเหมือนที่ผมบอกเวลาตอนที่ผมไปนั่งทำ I R ผมหรือหรือว่าทำที่ปรึกษาให้กับบริษัท ให้คำปรึกษาบริษัทเนี่ยผมมักจะมองว่ามันมีเรื่องอยู่สามส่วนนะครับที่บริษัทที่ที่จะต้องทำเพื่อเพื่อเพิ่มมูลค่าสูงสุดให้กับผู้ถือหุ้น ส่วนแรกก็คือส่วนที่เขาเรียกว่า asset strategy นะครับ ส่วนนี้เนี่ยก็คือท่านจะทำยังไงล่ะนะครับให้บริษัทท่านโต market cap ท่านโต return on equity ท่านดี อาร์ โอ เอ ท่านดีนะครับจริงๆแล้วส่วนนี้ส่วนใหญ่ที่เรามาเรียนเรียนกันใน business school พวก Porter Five Force นะครับว่าเราจะแข่งขันกับคนอื่นได้อย่างไรนะครับ เราจะทำให้บริษัทเราโตได้อย่างไร ซึ่งปกติเนี่ยถ้าท่านคิดก็คือกลยุทธ์ของบริษัท ซี อี โอ เป็นคนคิดนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งท่านจ้างบริษัท McKinsey บี ซี จี อะไรก็แล้วแต่มาช่วยคิดทางด้านนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ท่านมีมูลค่าสูงสุดก็คือทางด้าน financial strategy ท่านจะทำยังไงให้ต้นทุนทางการเงินของท่านสูงสุดต่ำที่สุดโทษทีนะครับ ท่านคิดยังไงทำไมท่านถึงต้อง มา list ในตลาดหลักทรัพย์ ก็เพื่อลดต้นทุนทางการเงินของท่านใช่ไหม ใช่ไหมครับลดต้นทุนทางการเงินหรือจะทำยังไงก็ตามให้ให้โครงสร้างทางการเงินท่านเหมาะสมนะครับท่านอาจจะต้องมานั่งคิดว่าท่านจะกู้เงินระยะสั้นระยะยาวนะครับตอนปี เก้าสิบเจ็ด ประเทศไทยเกิดปัญหา มันคือปัญหาทางด้านฝั่งขวามือนะ financial strategy นะครับท่านตอนแรกท่านมี short term debt กับ long term debt มี debt ที่เป็นเขาเรียก เงินกู้ในประเทศเงินกู้ต่างประเทศพอท่านมีเงินกู้ต่างประเทศเยอะเกินไปวันนั้นค่าเงินบาทเปลี่ยนปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น หนี้ท่านเยอะเกินไป นะครับนั่นคือตัวขวามือนะครับถ้าเป็น perfect world คือโลกที่มัน perfect จริงๆเนี่ยท่านทำแค่สองอันเนี้ย มูลค่าบริษัทของท่านน่าจะไปถึงที่ fair value ละผมใช้คำว่า fair value คือ ราคาของหุ้นที่มันสมควรที่จะเป็น นะครับมันมีทฤษฎีอะไรก็แล้วแต่แต่คือถ้าท่านทำเนี่ยถ้าใน perfect world มันน่าจะมีท่านน่าจะได้ราคาที่เหมาะสมแล้วเพราะอะไร ผมกับท่านมีข้อมูลเท่ากัน ท่านเป็นเจ้าของบริษัทผมเป็นคนข้างนอกใน perfect world ข้อมูลมันต้อง flow กันให้หมด นะครับแต่ความเป็นจริงท่านคิดว่าอะไร ผมมีความรู้มี มีข้อมูลทางการเงินเท่ากับท่านความรู้ทางด้านบริษัทเท่ากับท่านไหมไม่มีทาง นะครับ การตัดสินใจแต่ละคน perfect world คือทุกคนตัดสินใจโดยใช้ rational ใช้เหตุและใช้ผล แต่ความเป็นจริงของตลาดหลักทรัพย์คืออะไร มันไม่ได้ใช้เหตุและใช้ผลขนาดนั้นมันใช้ความรู้สึก มันใช้ emotional หลายๆครั้ง นะครับซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านจะต้องมีการ flow ของข้อมูลที่ขาดเนี่ยมันก็เลยมันมองว่าตัว communication การสื่อสารเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้บริษัทของท่านเนี่ยไปถึงจุดที่เรียกว่า fair value ได้นะครับแต่ผมอยากจะเน้นนิดนึงนะครับว่าการการที่จะสื่อสารเนี่ยไม่ใช่สื่อสารแล้วราคามันจะขึ้นนะครับท่านต้องมีพื้นฐานที่ดีด้วย นะครับต้องมี fundamental ที่ดี เมื่อเช้านี้เราพูดถึงซิงเกอร์ทำไมซิงเกอร์ราคาขึ้นไปค่อนข้างเร็วแล้วก็ค่อนข้างสูงนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ ซิงเกอร์ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วง turnaround แน่นอนบริษัทมีช่วงหนึ่งที่เมื่อเช้านี้คุยกันว่าเอ๊ะมีการ list จักรยานยนต์นะครับแล้วทำให้ บริษัทขาดทุนค่อนข้างเยอะนะครับจาก retain earn เอ่อ retain earnings หรือผลผลประกอบการทางกำไรที่สะสมเนี่ยผมเข้าใจว่าจาก สองพัน ล้านนะไปติดลบนะครับ จากติดลบเนี่ยแล้วตอน turnaround เนี่ยมันค่อยๆบวกขึ้นมา แต่มันก็อยู่ที่สามบาท สามบาทห้าสิบอยู่ประมาณเกือบปีหกเดือนประมาณเกือบ แปดเก้า เดือนด้วยกันแต่มันมีช่วงหนึ่งที่คุณบุญยงเนี่ยจะต้องไปพบ นักลงทุนที่เขาเรียกว่า value investor แล้วพอดีก่อนหน้านั้นที่ผมจะไปเจอแกเนี่ยก่อนที่เขาจะเจอ value investor ก็มานั่งคุยกันกับพอดีว่าเอ๊ะคุณบุญยงครับเราจะไปคุยอะไรกับ value investor ดีจะไปสื่อสารกับเขายังไงก็เรามามามาจบลงตรงที่ไอ้ที่เป็น retail ไอ้ moving retail นะครับ พอไปเสร็จที่ผลประกอบการมันเริ่มดีแล้ว แต่คือคนยังไม่รู้ คนยังไม่รู้ แต่พอหลังจากนั้น วี ไอ เข้าไป Value Investor เข้าไปหนึ่งอาทิตย์เกิดอะไรขึ้น ราคาหุ้นขึ้นอย่างรวดเร็ว จาก สามบาทห้าสิบ กลายเป็น หก บาท แค่ Value Investor เข้าไปแค่ สามสิบ คนสื่อสาร แค่อาทิตย์เดียวมันจะบริษัทสร้างมามีปัญหาแก้ปัญหามาเป็นปีๆทำไมแค่อาทิตย์เดียว คนราคามันถึงเปลี่ยน เพราะเขาเพิ่งรู้ว่าข้อมูลมันเป็นอย่างไร เพิ่งเข้าใจว่าเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นมันมันมันมากับ fundamental นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีเจ้าของ ซี อี โอ หลายท่าน มีบริษัทหลายท่านมาบอก คุณสฤษดิ์คุณเจมส์ช่วยทำให้หน่อยสิกำลังจะ raise fund อีกสักเดือนสองเดือน ขอให้ราคาขึ้นได้ไหมผมทำไม่ได้ ทำไม่ได้จริงๆนะครับ ใครจะไปสื่อสารและราคาคุณขึ้น อะไรนะครับ ไม่ได้ยินนะครับอ๋อโอเค เอาเอาให้ใกล้ขึ้นอ๋อโอเค นะครับ ชัดขึ้นไหมครับ อ่ะโอเค เพราะว่าเขาเขามองว่าเฮ้ยอีกเดือนสองเดือนอยากให้ราคาขึ้นทำได้ไหมผมบอกทำไม่ได้ ถ้าผมทำได้ ผมก็รวยแล้ว ผมไม่ต้องมารับจ้างพวกท่านแล้วถูกไหมถ้าผมทำได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วบางบริษัทก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยผลประกอบการไม่ต้องมาไปสื่อสาร มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ของดีผมพูดจริงผมอยากจะทำบริษัทที่ดี แต่สื่อสารไม่ดีผมช่วยท่านได้ แต่คือถ้าท่านบริษัทไม่ดี แล้วสื่อสารผมว่ามันทำไม่ได้หรอก มันก็คือการปั่นราคาหุ้นเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งไม่แนะนำนะครับ ซึ่งผมก็เลยบอกว่าในมุมมองของทางบริษัทผมหรือตัวผมเองเนี่ย การที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มมันมี สาม ส่วนทำ asset strategy ให้ท่านของท่านให้มันดีทำอย่างไรให้ อาร์ โอ อี ของท่านสูงนะครับ หรือว่าแข่งขันได้ในตลาด financial strategy โครงสร้างทางการเงินของท่านดี และจะต้องมีการสื่อสารที่ดีด้วยนะครับ อันนี้เขาถึงบอกว่า เอ๊ะ เมื่อคุณทำดีแล้ว คุณต้องให้คนรู้ด้วยว่า คุณทำดีอย่างไร ถ้าคุณทำดีแล้วคนไม่รู้ คุณก็อยู่อย่างนั้นนะครับ อ่ะ แล้วทำไมจริงๆแล้วเมื่อเช้านี้พี่ช้างพูดไปค่อนข้างเยอะแล้ว ว่าจริงๆแล้วทำไม IR ค่อนข้างสำคัญ อันที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเวลาท่าน list ในตลาดหลักทรัพย์ ท่านต้องมีการเปิดเผยข้อมูลนะนั่นเป็นบทบาทและหน้าที่ที่สำคัญของท่านของบริษัทในตลาดที่ต้องเปิดเผยข้อมูลนะครับ ถ้าท่านจะมาอยู่ในตลาดท่านต้องทำนะครับ แต่อันที่สองเนี่ยที่ผมพูดถึงก็คือว่าตอนนี้ investor นักลงทุนมีทางเลือก ว่าจะลงทุนในไทย ลงทุนที่ไหน ท่านลองนั่งคิดดูเล่นๆนะ ณ วันนี้บริษัทที่ list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มีกี่บริษัทของแค่ของไทยนะครับ มีเท่าไหร่ มีมันห้าหกร้อยบริษัท นะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะลงทุนยังไงนะครับแล้วตอนนี้ยิ่งไปกว่านั้นท่านบอกว่ามี เอ อี ซี เอ ซี ดี ครับเพราะว่ามันคนสามารถมาลงทุนในบริษัทท่านได้แต่หมายความว่าคนไทยผมก็สามารถไปลงทุนในบริษัทสิงคโปร์บริษัทมาเลได้ง่ายเช่นเดียวกันถ้ารวมบริษัทพวกนั้นอีกมีประมาณ สามสี่ พันบริษัท ที่ผมอยู่ในพอร์ตที่ผมเลือกได้แล้วถ้าคิดมากกว่านั้นถ้าทั้งโลกเนี่ยผมมี choice กี่ choice ในการลงทุนถ้าท่านยังไม่พูดถึงเรื่องทองยังไม่พูดถึงเรื่องอสังหาไม่พูดถึงอะไรนะ investor ทุกคนมี choice นะครับที่จะลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะลงทุนในบริษัทท่านเขาต้องมั่นใจ นะครับว่าบริษัทต้องมั่นใจและเข้าใจว่าบริษัทท่านคืออะไรนะครับแล้วเขาจะต้องเห็นด้วยบริษัทท่านมาจากไหนคืออะไรเช่นเดียวกันนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือผมมองว่าการที่จะสร้างความเชื่อถือ reputation ให้กับคนเนี่ยมันใช้เวลานานเหมือนที่ผมบอกจะให้ผมมานั่งทำ IR เนี่ย สองเดือนสามเดือนไม่มีทางนะครับคือมันต้องใช้เวลาในการ สร้างความน่าเชื่อถือสร้างความเข้าใจบางทีเนี่ยเรายังไม่เข้าใจว่า analyst คิดยังไงมันก็ต้องใช้เวลานะครับว่านักลงทุนเขาคิดอย่างไรนะครับตรงนี้มี quote เล็กๆของวอร์เรน บัฟเฟ่ต์นะครับเขาบอกว่าเนี่ยคุณใช้เวลา ยี่สิบ ปีในการสร้าง reputation ความชื่อชื่อเสียงแต่คุณใช้เวลาแค่ห้านาทีในการทำลายมัน นะครับถ้าคุณคิดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บ คุณจะเริ่มถอยกลับมาแล้วล่ะว่าทุกครั้งที่เราเจอนักวิเคราะห์นักลงทุนเนี่ย เราต้องอยากจะคุยอะไรกับเขาสร้างความน่าเชื่อถือได้อย่างไรแล้วจะทำยังไงที่จะไม่ทำลายชื่อเสียงของเรานะครับแน่นอนการทำ IR ที่ดีเนี่ยมันช่วยในการ raise capital เพื่อ raise fund ครั้งต่อไปเหมือนที่พี่ช้างพูดเมื่อเช้านะครับเราไม่ใช่ทำ ไอ พี โอ เสร็จปุ๊บเราจะไม่ raise fund อีกหลายๆบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ raise fund แล้ว raise fund อีก นะครับ ซึ่งเหมือนที่ผมบอกว่าเนี่ยหลายๆคนอยู่ ไอ พี โอ ไอ พี โอ เสร็จปุ๊บอีก สองสาม ปีมาคุณเจมส์ช่วยหน่อยสิอยากทำอยาก raise fund เพิ่ม นะครับช่วยทำ IR ให้หน่อยนะครับจริงๆแล้วมันมันเป็นกระบวนการมันใช้เวลานานนะครับให้คนเชื่อถือให้คนมั่นใจท่านลองไปนั่งคิดของปตท. หรือของปูนใหญ่ ใครอยู่ชมรม IR ของ CG หรือหุ้นกู้ของ CG บ้าง ทำไมเขาจะต้องลงทุนในการที่จะสร้าง relationship สร้างความสัมพันธ์กับนักลงทุนมากขนาดนั้น ทำไปแล้วได้อะไร นะครับทำไมอยู่ดีๆ CG ต้องมีคอนเสิร์ตอัศนีวสันต์คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเพื่อนักลงทุนบริษัทเขา เขาต้องการสร้างแฟนคลับใช่ไหมครับ ท่านลองคิดดูตอนนี้ SCG มีไอ้นี่ด้วย บัตร credit card ไปกินอาหารลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านเคยเห็นไหมผมเคยไปร้านอาหารร้านหนึ่งบอกถ้าท่านมีบัตร SCG Debenture เนี่ยจะได้ลดราคา เพราะอะไร เพราะมันเป็นการลดต้นทุนทางการเงิน ท่านลองไปดูสิจริงๆแล้ว SCG แทบไม่ต้องจ้าง banker ในการที่จะออกหุ้นกู้เลย มีคนรออยู่เป็นคิว แล้วต้นทุนทางการเงินเท่าไหร่ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ติ๊ดๆถูกมากๆนะครับ นั่นคือแนวคิดที่เขาจะต้อง คิดเพื่อจะใช้ในการ raise fund แล้วลดต้นทุนทางการเงินนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้ามีการสื่อสารที่ดีมี IR ที่ดีเนี่ย เวลาท่านมี crisis มันจะช่วยได้ อย่างเช่นบางมีครั้งหนึ่งที่บางจาก ไฟไหม้ ถ้ามีการสื่อสารที่ดี คนผลกระทบต่อราคาหุ้นมันก็จะไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านก็ลองลองไปนั่งดู ท่านไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะครับ ก็หวังว่ามันมันไม่เกิดเรื่องร้ายๆแหละ แต่คือบางทีมันก็ต้องมี ท่านลองดูตอนที่มันเกิดเหตุการณ์มีอะไรนะ hostile takeover บริษัทหนึ่งขึ้นมา เมื่อสองสองปีก่อนเนี่ยบริษัทอะไรนั้น หรืออะไรสักอย่าง ไม่อยากชื่อพูดชื่อบริษัท เกิดอะไรขึ้น ราคาผันผวนเกิด มันไม่มีการสื่อสารคนไม่มั่นใจนะครับ มันอาจจะทำให้คนขายบริษัทท่านทิ้งได้ เพราะฉะนั้น IR มีความสำคัญพอสมควรนะครับ แล้วในส่วนตัวผมเนี่ย แล้วอะไรคือ IR ล่ะ นะครับ หลายๆคนบอก IR ผมผมมักจะในในสไลด์ท่านไม่มี แต่ผมชอบจะชอบภาพนี้ นะครับ ผมรู้สึกว่า IR เนี่ย การผมผมมองอย่างนี้ IR มันก็การสื่อสารหรือการทำ marketing วิธีหนึ่ง แต่ผมไม่อยากใช้คำว่า marketing นะ จริงๆแล้วเป็นการอธิบายตัวบริษัทให้คนซื้อเข้าใจ ผมมองว่าบริษัทท่านเนี่ยมันก็เหมือนโทษทีนะครับ มันก็เหมือนโทรศัพท์ มันคือ product product หนึ่ง ผมซื้ออะไร ผมซื้อ product ผมซื้อเขาเรียกว่า cash machine นักลงทุนมองบริษัทท่านคือ ผมเอาเงินใส่ลงไป ผมต้องได้ return กลับขึ้นมา มันต่างกันยังไง ผมผมมองบริษัท หกร้อย บริษัทแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะ เพราะผมเอาเงินใส่แล้วผมก็ได้เงินกลับ มันคือความเสี่ยงที่ผมหรือว่า return ที่ผมจะได้ เพราะฉะนั้นบริษัทผมมองเป็นบริษัทมันก็คือไอ้นี่ ไอ้นี่คืออะไร หลายๆคนเริ่มสงสัยไอ้นี่คืออะไร ท่านบอกโดนัท แต่วันแรกที่ผมดูนี้นะมันก็คือปาท่องโก๋ป่ะ โดนัทกับปาท่องโก๋ต่างกันยังไง แป้งเหมือนกัน ทอดเหมือนกัน แต่ท่านลองลองท่านลองคิดปาท่องโก๋ขายข้างถนนเนี่ยตัวหนึ่งเท่าไหร่ ห้าบาทสิบบาท แต่คือถ้าวันหนึ่งผมใส่บอกว่าผมเป็นโดนัทแล้วผมมีไอ้นี่โผล่ขึ้นมาล่ะ ท่าน ท่านรู้จักยี่ห้อนี้ใช่ไหมครับ Krispy Kreme Krispy Kreme ตอนนี้ขายชิ้นหนึ่งเท่าไหร่ สามสิบ สามสิบห้าบาท ความแตกต่างมันเริ่มมีการที่จะการสร้าง identity การสร้างแบรนด์ การสร้างความแตกต่าง value มันเริ่มมี นะครับ สมัยก่อนจริงๆแล้วตอนผมอยู่นิวยอร์กเนี่ยต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งผมเคยทำงานอยู่ตรงตึก World Financial Center ติดกับ World Trade Center แล้วตึกมันถล่มท่านก็รู้ ตอนเช้าๆเนี่ยตอนตอนตอนเช้าๆไอ้พวกเด็กคน Wall Street เนี่ยจะต้องเดินไปกิน เดินเดินไปทำงานนะครับ มันก็มีร้าน Krispy Kreme เนี่ยอยู่ภายอยู่ใต้เนี่ยไอ้ตึก World Trade Center เวลาเช้าๆหนาวๆประมาณติดลบเนี่ยถือกาแฟไป Krispy Kreme ไอ้แดงๆเนี่ยเขากำลังจะบอกว่า ถ้าสมมติเขาทำเสร็จณตอนนั้นทอดเสร็จณตอนนั้น ไอ้ไฟตรงนี้มันจะโผล่ขึ้นมา กลิ่นหอมมันเตะมันเตะจมูกมากเลย มันต้องรีบเดินไปซื้ออากาศหนาวๆกิน Krispy Kreme ตอนเช้า ชิ้นละประมาณหนึ่งเหรียญ อร่อยมากนะครับ แต่เหมือนกัน บริษัทเราคือ product product หนึ่ง เราจะสร้างแบรนด์ เราจะสร้างอะไรให้แตกต่างได้อย่างไร เราจะแพ็กเกจมันอย่างไร อะไรคือแพ็กเกจ ไอ้กล่องพวกนี้เวลาสมัยก่อน ซื้อกล่อง iPhone มามีแพ็กเกจที่น่าสนใจ กล่องของเราเนี่ย Krispy Kreme มันก็มีกล่องที่น่าสนใจเหมือนกัน นะครับ แต่บริษัทเนี่ยเราไม่สามารถใส่กล่องได้ถูกไหมครับ วันแรกเราก็แค่ใส่ prospectus แล้วก็ส่ง แล้วมันน่าสนใจหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่มันเป็นไปตามกฎ แต่เสร็จปุ๊บคุณก็จะเจอลูกค้าพวกนี้ ถ้าขายดีก็คิวยาวไป นะครับ ลูกค้าคุณเป็นใคร เมื่อเช้านี้เราพูดถึง analyst fund manager retail ถ้าเรามอง image ภาพภาพจริงๆแล้วการทำ IR มันก็เหมือนการสื่อสารการขาย product ให้คนเข้าใจ ท่านมักจะคิดว่าฉันทำ ไอ พี โอ รอบแรกแล้วก็พอ ไม่ใช่นะครับ ท่านต้องทำไปเรื่อยๆ ลองมาดู อันนี้คือสิ่งที่ผมใส่มาก็คือว่าเนี่ยถ้าเราคิดว่า ตัว ข้ามนี่ไปหรือเปล่าเนี่ย เราไม่ได้ตัดภาพภาพนี้นะโอเคไม่เป็นไรนะครับ สิ่งที่ผมมองก็คือว่า เนี่ย คล้ายๆกันนะครับ Product จะต้องมีการสื่อสารมี message เพื่อที่จะส่งให้คนเข้าใจว่าบริษัทเราคืออะไรทำอะไรนะครับ ต้องมี communication material มีการสื่อสาร นะครับ เหมือนเวลาเราโฆษณา เราจะต้องมี material อะไรต่างๆนะครับ มีช่องทางในการสื่อสาร เอ๊ะช่องทางในการสื่อสาร IR คืออะไร เมื่อเช้านี้พี่ช้างก็พูดมาหลายเรื่องแล้วว่ามี opportunity day นะ มี webcast นะ มีแตกต่างๆ ซึ่งจริงแล้วตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเตรียมไว้เกือบครบแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องมานั่งทำก็คือเรื่องพวกนี้ Advertising message communication material และลูกค้าคุณที่คุณอยากจะนั่นคือใครนะครับ ที่คุณอยากจะ attract คืออะไร นี่คือรูปแบบ นี่คือเขาเรียกว่า IR ในส่วนที่ผมมอง เรามีบริษัทเป็น product investment message อะไรคือ investment message สิ่งที่เราต้องสื่อสารคืออะไร อะไรที่คนอยากรู้จากเรา ท่านลองนั่งคิด ถ้าผมจะต้องไปให้ท่านลงทุนในบริษัท ท่านอยากจะได้ยินอะไร ลองกลับข้างกันนะ พอกลับข้างกันปุ๊บ มันต่างกันเลยนะ ถ้าสมมติผมจะเอาบริษัทไปขายท่าน ผมอยากรู้อะไร ผมอยากรู้ว่า strategy ทิศทางของท่านคืออะไร ท่านลองนั่งคิดว่าตอนทำ ไอ พี โอ ใครเป็นคนเขียน strategy ตรงนี้ ต้องมี เอฟ เอ มานั่งถามฮะ strategy ท่านคืออะไรนะ อธิบายให้ฟังหน่อยสินะครับ จดจดจด financial strategy ท่านคืออะไร โครงสร้างทางการเงินท่านเป็นยังไง execution plan เป็นยังไง ถ้าผมจะต้องลงทุน ท่านลองลองคิดดูแล้วกัน อย่าบอกว่าผมเลย ถ้าผมต้องท่านต้องมีเงินร้อยล้าน ต้องลงทุนในบริษัทนี้ ท่านอยากจะรู้อะไรจากบริษัทนั้นนะครับ ท่านต้องมี investment message ที่ค่อนข้างดีนะครับ มันมาจาก corporate strategy แหละนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปบอกให้ฟังว่า เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ strategy มาจากไหน material จะต้องมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก analyst